vivo X100 Series 5G กล้องโทรศัพท์มือถือที่ดีที่สุดในต้นปี 2024 หลังจากที่ครั้งก่อนนะคะ vivo X100 Series 5G ตัวนี้เนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของเราแล้วนะคะก็แน่นอนว่าทาง mxphone ของเราก็จะต้องจับมานะคะเพื่อที่จะรีวิวให้ทุกคนรู้กันเลยนะคะว่า vivo ตัวนี้เนี่ยพูดมาตลอดเลยเนาะว่าเขาเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วในเรื่องของกล้องนะคะไม่ว่าจะใช้มากี่รุ่นนะคะ vivo ตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ที่สุดในเรื่องของกล้องแล้วค่ะและปีนี้นะคะเขาก็ได้ออกมาพร้อมกันถึง2รุ่นเลยค่ะนั่นก็คือรุ่นธรรมดาอย่าง vivo X100 5G นะคะแล้วก็ตัวรุ่น Pro นะคะอย่าง vivo X100 Pro 5G นั่นเองค่ะดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงยกย่องนะคะให้ SmartPhone vivo ตัวนี้เนี่ยเป็น SmartPhone กล้องโทรศัพท์ที่ดีที่สุดในต้นปี 2024 และมันจะมีอะไรดีไปอีกนอกเหนือจากเรื่องกล้องเนี่ยคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ดีไซน์แล้วก็ภาพรวมกันก่อนเลยนะคะมาเริ่มที่ตัวรุ่นธรรมดากันก่อนเนาะผิวสัมผัสด้านหลังของเขานะคะทั้งตัวรุ่นธรรมดาแล้วก็ตัวรุ่นโปรเนี่ยจะมีผิวสัมผัสด้านหลังนะคะเป็นแบบกระจกแต่ว่าสัมผัสไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบนุ่มๆอ่ะทุกคนแล้วก็ทำให้ไม่เกิดรอยนิ้วมือนั่นเองค่ะอย่างตัวรุ่นธรรมดาตัวนี้นะคะสิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือเรื่องของโมดูลกล้องเนี่ยเขาก็ยังคงมีความใหญ่นะคะเป็นเอกลักษณ์ของ vivo อยู่แล้วเนาะซึ่งความใหญ่ของเขาเนี่ยมันก็มีกิมมิคเล็กๆตรงนี้ค่ะทุกคนคือเลนส์กล้องของเขาเนี่ยตรงขอบนะคะจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นรูปแบบเสี้ยวพระจันทร์นะตัวเงินที่เป็นเสี้ยวพระจันทร์ตรงนี้นะคะมันก็จะอยู่ทางฝั่งขวาเนาะแต่ถ้ากลับกันนะคะมาดูที่ตัวรุ่น Pro ตัวรุ่น Pro นะคะโมดูลของกล้องเนี่ยก็ยังคงใหญ่เช่นเดียวกันแต่ว่าตัวขอบกล้องของเขาเนี่ยมันจะมีความแบบว่าหนากว่าคือมีความเป็นเสี้ยวพระจันทร์แต่ว่าจะเป็นเสี้ยวพระจันทร์อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะในเรื่องของขอบกล้องนั่นเองโดยตัวรุ่นธรรมดานะคะเขาก็จะวางจำหน่ายด้วยกัน2สีค่ะนั่นก็คือสี Asteroid Black ที่อยู่กับเราตอนนี้นะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสี Star Trail Blue นั่นเองก็จะออกแนวโทนฟ้าๆหน่อยนะคะอันนั้นเนี่ยสีสันน่ารักมากส่วนตัวรุ่น Pro นะคะก็จะมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าเขาจะมีวางจำหน่ายอยู่เพียงแค่สีเดียวนั่นก็คือสี Asteroid Black ที่อยู่กับเราตรงนี้เหมือนกันนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องของไฮไลท์หน้าโดน vivo X100 Series กันดีกว่านะคะอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่าเจ้าตัว vivo เนี่ยไม่ว่าฟิวจะจับเรือธงตัวท็อปตัวไหนมานะคะ vivo เนี่ยก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะคะในเรื่องของการใช้งานกล้องให้คนธรรมดาเนี่ยถ่ายออกมายังเป็นมืออาชีพได้เลยนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าทาง vivo นะคะเขาได้มีการจับมือนะคะพัฒนาเรื่องของกล้องกับ ZEISS เนี่ยมาสักพักแล้วนะคะซึ่งรอบนี้นะคะทาง ZEISS เนี่ยเขาก็ได้มีชิ้นเลนส์นะคะที่ผลิตมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า APO ค่ะ APO ตัวนี้นะคะก็จะมีความสามารถพิเศษอยู่ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ ลดความคลาดเคลื่อนทรงกลม และอย่างที่2นะคะก็จะเป็นลดความคลาดเคลื่อนของสีนั่นเอง ดังนั้นพอเทคโนโลยี 2 ตัวนี้เนี่ยมาอยู่ด้วยกันในชิ้นเลนส์นี้นะคะแล้วนำมาใส่ในกล้อง vivo เนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพของกล้อง vivo นะคะมีความคมชัดขึ้น เรื่องของ detail นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สีสันคมชัด detail ครบทุกรายละเอียดนะคะอย่างตอนที่เป็นกระแสนะคะว่าเจ้า vivo ตัวนี้เนี่ยนำไปถ่ายพระอาทิตย์ detail ยังคงครบค่ะ แล้วก็ขอบของพระอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้มีความเบลอเลยนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถนะคะที่ทาง vivo เนี่ยเขาได้ใส่เข้ามาให้ใน SmartPhone ตัวนี้นั่นเองค่ะอย่างตัวรุ่น Pro นี้นะคะเขาก็จะให้กล้องหลังมาถึง 3 ตัวเลยค่ะ พิเศษตรงนี้ค่ะ กล้องหลักเนี่ยเขาจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์ IMX 989 ชื่อดังนั่นเองนะคะ แล้วก็ Ultra Wide เนี่ย 50 ล้านพิกเซล พร้อมกับ Telephoto 50 ล้านพิกเซล และสุดท้ายกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลค่ะ ตัว Pro ตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับชิปประมวลผลการถ่ายภาพแบบพิเศษนะคะ ตัวล่าสุดเลยคือ V3 นั่นเอง ตัวชิปประมวลผลการถ่ายภาพ V3 ตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการประมวลผลภาพหนักนั่นเอง คือเวลาที่เราถ่ายภาพออกมาแล้วเนี่ย preview มันสามารถที่จะประมวลผลนะคะออกมาให้เราเนี่ยได้ภาพไวยิ่งขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือลดจุดรบกวนนะคะให้มันน้อยลงนั่นเอง ดังนั้นนะคะภาพที่ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพปกติโหมด macro หรือว่าโหมด portrait ตัวนี้เนี่ยภาพที่ได้สังเกตได้เลยนะว่าอย่าง portrait ตรงนี้เนี่ยการตัดขอบการเบลอของเขาลายฉากหลังของเขานะคะมันสามารถทำได้ดีมากๆเลยทุกคน คือสมมุติว่าเราไม่ใช่มืออาชีพในการถ่ายรูปอะอย่างฟิลเนี่ยเป็นคนที่แบบถ่ายภาพวิวถ่ายภาพเพื่อนแบบกดชัตเตอร์ปุ๊บเงี้ยบางทีมันก็ไม่สวยไงถ้าเราไปถ่ายในกล้องธรรมดา แต่พอมาอยู่ใน vivo ตัวนี้นะคะคือเขาเนี่ยใช้ AI ประมวลผลบวกกับเลนส์กล้องที่มันมีความสามารถพิเศษตรงนี้เนี่ยภาพที่ได้นะคะสีสันคมชัดรายละเอียด detail คือระดับมือโปรเลยก็ว่าได้อะหรือถ้าพูดถึง feeling ภาพที่ได้นะคะแน่นอนว่าเขาจะมีความเป็น character ของ vivo อยู่แล้วเนาะภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะมีความ contrast สูงหน่อยนะคะก็คือว่า contrast สีเนี่ยมันจะจัดจ้านแล้วก็คมชัดมากๆ ซึ่งมันเหมาะกับการที่ใครเนี่ยถ่ายภาพตัวนี้แล้วก็นำไปแต่งต่ออะตรงนี้นะคะไฟล์ภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น สีสันที่ได้เนี่ยมันไม่ได้ลดทอนความคมชัดเราลงไปนะคะอย่างตัว Portrait เนี่ยการ pop up ตัวของเราขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความแบบเป็นมิติอะมันไม่ได้หลอกตาจนเกินไปดังนั้นนะคะใครที่เป็นสายถ่ายภาพ vivo X100 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ทีนี้กลับมาดูที่ตัวรุ่นธรรมดากันบ้างนะคะ ตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาก็ให้กล้องหลักมา 3 ตัวเท่ากันค่ะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างกันที่เซ็นเซอร์กล้องหลักนะคะอย่าง vivo X100 5G ตัวนี้นะคะกล้องหลักเนี่ยเขาจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แต่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์จาก Sony นะคะนั่นก็คือ IMX 920 นั่นเอง ส่วน Ultra Wide นะคะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล และ Telephoto 64 ล้านพิกเซล สุดท้ายนะคะกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ภาพที่ได้นะคะของตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยถ้าถามว่ามันแตกต่างกับตัวรุ่น Pro มากไหม ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาจะแตกต่างกันในเรื่องของโทนสีภาพมากกว่านะคะตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยฟิลรู้สึกว่าโทนภาพของเขามันจะออกไปในทางโทนอุ่นๆกว่า หรือว่าออกสีแบบส้มๆกว่าหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่น Pro เนี่ยมันก็จะมีความแบบเป็นโทนฟ้า กว่าความคมชัดอาจจะคมกว่านะซึ่งตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ว่าภาพมันไม่คมนะทุกคนคือภาพมันคมแต่ว่าอย่างใบหน้าคนเนี่ยมันจะมีความแบบนวลๆกว่าหรือว่าการถ่าย portrait เนี่ยมันก็จะมีมิติที่แตกต่างกันเล็กน้อยซึ่งถ้าไม่สังเกตหรือว่าไม่เทียบกันช็อตต่อช็อตเนี่ยก็แทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความแตกต่างกันนะคะระหว่างรุ่นในเรื่องของกล้องนั่นเองแต่ถ้าถามว่าความสวยเนี่ยใครกินขาดนะคะตรงนี้ก็ต้องบอกตรงว่ากินขาดไม่แพ้กันเลยค่ะมาต่อกันที่ส่วนของวิดีโอกล้องหลังกันบ้างเนี่ยคะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะระหว่างรุ่นก็คือว่าตัวรุ่น Pro เนี่ยเขาจะสามารถถ่ายกล้องหลังนะคะได้ที่ความละเอียดสูงสุด 8K 30 เฟรมส่วนตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะถ่ายความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 60 เฟรมนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งนะคะโหมด Cinematic ที่ให้มาเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าความละเอียดเนี่ยก็จะต่างกันเช่นเดียวกันตัวรุ่น Pro เนี่ยจะถ่ายได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ 4K 30 เฟรมแต่ตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะถ่ายสูงสุดได้อยู่เพียงแค่ 1080 30 เฟรมนั่นเองค่ะตัวรุ่น Pro เนี่ยการถ่าย Cinematic นะคะการละลายฉากหลังของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะถ้าเทียบกับหลายๆแบรนด์นะคะทั้ง2รุ่นนี้นะคะถือว่าทำออกมาได้ดีนะในเรื่องของวิดีโอบางทีเนี่ยการที่เราหมุนแสงนะคะอาจจะเป็นแบบว่าแสงสะท้อนด้านหลังนะคะเข้าสู่แสงด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะมีความมืดหรือว่าความแบบวาร์ปบ้างในเรื่องของแสงนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะส่วนเรื่องของสีสันหรือว่าความคมชัดนะคะระหว่างตัวรุ่น Pro กับตัวรุ่นธรรมดานี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะดูวิดีโอแล้วเนี่ยคิดยังไงนะคะก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะว่าตัวรุ่น Pro กับตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาต่างกันมากหรือเปล่าหรือว่าไม่ต่างกันเลยค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของการใช้งานตัวเครื่องกันบ้างดีกว่า เริ่มกันที่ชิปเซตกันก่อนเลยนะคะทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Pro หรือตัวรุ่นธรรมดานะคะชิปเซตที่เขาให้เนี่ยให้มาเหมือนกันเลยคือ Dimensity 9300 แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ RAM กับ ROM ค่ะ ตัวรุ่นธรรมดาเนี่ย RAM จะเริ่มต้นที่ 12 GB นะคะพร้อม ROM 256 GB ส่วนตัวรุ่น Pro เนี่ยก็จะขยับเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะเป็น RAM 16 GB พร้อมกับ ROM 512 GB นั่นเอง อย่างตัวนี้เนี่ยฟิลรู้สึกว่าใครที่เป็นคนชอบถ่ายรูปมากๆนะคะมีไฟล์เก็บไว้เยอะแยะมากมายมหาศาลเนี่ยตัวนี้รุ่น Pro ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าด้วยความที่ ROM เนี่ยให้มาถึง 512 GB เนาะแต่ถ้าใครที่เป็นคนแบบว่าไม่ค่อยถ่ายรูปสักเท่าไหร่ใช้งานทั่วไปนะคะจริงๆตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะด้วยความที่ชิปเซตเนี่ยเป็นชิปเซตเดียวกันเนาะแต่ว่าความจุเนี่ยมันก็จะลดลงมาหน่อยนะคะดังนั้นใครที่ชอบถ่ายรูปอาจจะต้องหันไปทางตัว Pro เสียมากกว่าค่ะ มาถึงเรื่อง performance กันบ้างนะคะในการใช้งานทั่วไปเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะใช้งานแอปพื้นฐานเลื่อนโซเชียลมีเดียนะคะก็ smooth ลื่นตาไม่มีกระตุกเลย หรือว่าจะใช้หลาย ๆ แอปพร้อมกันสลับแอปไปสลับแอปมาเนี่ยก็ไม่ได้มีความกระตุกเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะสองรุ่นนี้เนี่ยพร้อมใช้งานบนระบบ FunTouch OS หรือว่าบน Android 14 นั่นเอง ก็แน่นอนว่าเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันลูกเล่นต่าง ๆ เนี่ยมันมีเยอะมากมายพอสมควรอยู่แล้วนะคะสำหรับระบบ Android อ่ะตรงนี้ใครถูกใจอะไรก็ต้องลองเล่นกันดูค่ะ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยสงสัยกันมากเลยว่าเอ๊ะ processor ชิปตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถประมวลผลเกมแล้วทำให้เครื่องร้อนไวหรือเปล่า หรือว่าเล่นเกมไปแล้วเนี่ยมันจะมีความกระตุกหรือเปล่านะคะต้องบอกตรงเลยว่าตัวรุ่นธรรมดาและตัวรุ่น Pro เนี่ยชิปเซ็ตเหมือนกันการเล่นเกมของเขาเนี่ยมันเลยไม่ได้มีความต่างกันมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามถึงเรื่องความเร็วแล้วก็ความแรงเนี่ยฮะแน่นอนว่าถ้าเราปรับกราฟิก สูงๆนะคะการเล่นเกมเนี่ยมันสามารถเล่นได้ แต่อาจจะยังไม่เหมาะกับการเล่นระยะยาวสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าด้วยความที่พอกราฟิกมันสูงเอฟเฟกต์มันสูงในระดับแบบ ultra หรือว่าแบบระดับสุดของขีดเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีความร้อนไวสักนิดนึงนะคะแต่ด้วยความที่ว่าร้อนไวเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอุณหภูมิที่แบบว่าร้อนจ๋าจนเล่นต่อไม่ได้นะมันก็ยังเล่นต่อได้แต่ว่าแนะนำว่าให้พักสักครู่นะคะแล้วก็ค่อยมาเล่นใหม่เนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความร้อนที่อาจจะจัดการพลังงานได้นะคะในระดับที่น่าพอใจแต่ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบดีมากๆเลยในตัวชิปเซ็ตสักเท่าไหร่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเรื่องของ FPS หรือว่า frame rate เนี่ยก็ถือว่าเล่นได้เรื่อยๆนะคะเล่นไปเนี่ยไม่มีกระตุกหรือว่าไม่มี frame rate ตกเลยนะคะเหมาะกับใครที่เป็นสายเล่นเกมแต่ไม่ได้เป็นสายเล่นเกมเกมเมอร์หรือเกมจ๋าขนาดนั้นนะคะก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะคะทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะสเปคหน้าจอเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะทุกคนก็คือเป็นหน้าจอแบบ LTPO AMOLED Display นะคะมาพร้อมกับขนาดใหญ่มากถึง 6.78 นิ้วเลยก็ไม่ว่าจะรุ่น Pro หรือรุ่นธรรมดานะคะก็ได้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันแล้วก็ยังให้ refresh rate นะคะมาอยู่ที่ 120 Hz นะคะ smooth ลื่นไหลแน่นอนและสุดท้ายพิเศษมากๆเลยคือเรื่องของความสว่างตรงนี้เนี่ยชื่นชมมากเลยเพราะว่าเขาให้ความสว่างสูงสุดมาอยู่ที่ 3,000 nit เลยค่ะทุกคนความสว่างสูงสุดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะพอเขาให้มาที่ 3,000 nit แล้วเนี่ยเราสามารถเปิดสุดได้ตอนอยู่กลางแจ้งแล้วถ้าถามว่าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยความสว่างมัน drop ลงไหมต้องบอกตรงๆเลยว่าเขาไม่ได้ drop ลงไปเลยก็คือว่าสามารถใช้งาน 3,000 nit ได้แบบยาวๆเลยแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของความร้อนตัวเครื่องคือ 1 คือใช้งานกลางแจ้งอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นไปนะคะและ 2 เลยคือเรื่องของความสว่างหน้าจอพอเราปรับสุดแล้วบวกกับอากาศร้อนเนี่ยมันรวมกันมันก็ยิ่งทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีอุณหภูมิสูงไปหน่อยนะคะดังนั้นนะคะแนะนำว่าให้เปิดในระดับที่พอดีก็พอแต่ถ้าตอนไหนมีเหตุจำเป็นจะต้องใช้ 3,000 nit จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะไม่ได้มีความ drop ลงไปก็ถือว่ายังสว่างแบบโอเคอยู่ค่ะและถ้าถามถึงความแตกต่างนะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าสเปคของเขาเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะเหมือนกันเป๊ะเลยดังนั้นนะคะหน้าจอเนี่ยมันเลยไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดสักเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่ฟิลรู้สึกว่าฟิลสังเกตได้นะคะเป็นสังเกตเล็กๆน้อยๆของเรานะคะก็คือเวลาที่ฟิลดูหนังเนี่ยตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะออกไปในทางโทนสีฟ้าที่เป็นโทนม่วงอะแล้วก็เรื่องของความสว่างเนี่ยมันจะมีความแบบอึมครึมกว่านิดนึงแต่แบบนิดเดียวจริงๆอะทุกคนคือมันไม่ได้เยอะจนถึงขั้นแบบสังเกตเห็นนะแต่ถ้าอย่างตัวรุ่น Pro เนี่ยมันก็จะมีความสีสันที่เป็นสีฟ้าแบบสีฟ้าเลยอะมันไม่ได้ฟ้าออกโทนม่วงเพราะว่ามันไม่ได้มืดเนาะคือตัวรุ่น Pro มันก็จะมีความสว่างกว่าเล็กน้อยนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันสามารถแก้ได้นะคะอย่างตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยแนะนำว่าใครที่ชอบดูหนังนะคะผ่าน Netflix หรือว่า YouTube เนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงนะคะ Visual Enhancement หรือว่าการปรับปรุงคุณภาพภาพนะคะให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเปิดได้นะคะในที่การตั้งค่าเนาะตรงนั้นเนี่ยก็จะช่วยส่งผลให้การดูหนังดูวิดีโอของเราเนี่ยมันมีคุณภาพนะคะแล้วภาพเนี่ยมันก็จะมีความสว่างแล้วก็สีสันตรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และมาถึงเรื่องสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเรื่องของแบตเตอรี่กับเรื่อง fast charge ตัวนี้เนี่ย vivo เขาก็เด่นเหมือนกัน แบตเตอรี่เนี่ยทั้ง 2 รุ่นนะคะจะให้ความจุมาแตกต่างกัน ตัวรุ่นธรรมดานะคะจะอยู่ที่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ตัวรุ่น Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 5,400 มิลลิแอมป์แต่ถ้าถามว่าความรู้สึกเนี่ยมันแตกต่างกันไหมนะคะ ถึงแม้ว่าจะให้ความจุมาแตกต่างกันนะคะ ตรงนี้ฟิลต้องบอกตามตรงเลยว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าความจุของเขาเนี่ยมันใช้งานแล้วแตกต่างกันขนาดนั้น อาจจะมีบางจังหวะบ้างนะคะที่เราอาจจะใช้ตัวรุ่นธรรมดามากกว่า หรือตัวรุ่น Pro หนักกว่านะคะคือใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปนะคะมันต่างกันประมาณ 2-3%นะทุกคน มันยังอยู่ใน rate ที่แบบไม่ได้กินกันขาดขนาดนั้น ดังนั้นนะคะฟิลรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นธรรมดาหรือตัวรุ่น Pro เนี่ยเรื่องการจัดการพลังงานเรื่องความจุแบตเตอรี่เนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่ดีมากๆเลยก็ว่าได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะด้วยความที่ว่าเขามาพร้อมกับชิปประมวลผล V3 เนาะตัวนี้เนี่ยเขาก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นะคะทำให้ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Pro หรือตัวรุ่นธรรมดานะคะการใช้งานพลังงานแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ถือว่าประหยัดแบตใช้ได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะที่บอกไปว่าความจุเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะสิ่งที่แตกต่างกันมันยังมีอยู่ค่ะทุกคนก็คือเรื่องของ fast charge นั่นเอง ตัวรุ่นธรรมดาถึงแม้ความจุจะน้อยกว่า แต่ว่าเขาเนี่ยได้ fast charge แบบมีสายนะคะมามากถึง 120 วัตต์เลย แต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Pro เนี่ยเขารองรับ fast charge แบบมีสายนะคะเพียงแค่ 100 วัตต์เท่านั้น ตรงนี้รู้สึกแปลกนิดนึงนะคะทำไมตัวรุ่นธรรมดาถึงแบบว่าได้ 120 วัตต์มากกว่านะคะแต่ว่าอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยก็เป็น 120 วัตต์ทั้ง 2 รุ่นเลยนะ ก็คืออุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องเนี่ยเหมือนกันเดะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคสนะคะหรือว่าอะแดปเตอร์เนาะดังนั้นนะคะตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นข้อแตกต่างกันอย่างหนึ่งก็คือว่าเคยใช้งานนะคะโทรศัพท์จนแบตหมดเกลี้ยงเลยนะ จนเครื่องมันดับเลย แล้วเราเนี่ยเอาไปเสียบสายชาร์จแบตซึ่งปกติแล้วถ้าแบตหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยแบรนด์อื่นๆเนี่ยมันอาจจะต้องรอหน่อยประมาณ 20 วินาที 30 วินาทีได้นะคะแต่ว่าตัวรุ่น vivo ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ 120 วัตต์อะทุกคนพอมันชาร์จเข้าไปนะคะชาร์จปุ๊บเครื่องติดปั๊บเลยเฮ้ยตรงเนี้ยคือตกใจอยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องยกย่องเลยว่าทาง vivo เนี่ยเขาทำเรื่อง fast charge มาได้ดีจริง ๆ นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะทั้ง 2 รุ่นเนี่ยรองรับ 5G ทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ แล้วก็รองรับ Wi-Fi 7 พร้อมกับบลูทูธ 5.4 สิ่งที่ต่างกันนะคะจะเป็นเรื่องของ USB-C ค่ะ ตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยน่าเสียดายหน่อยนะคะที่จะให้มาเป็น USB-C 2.0 แต่ตัวรุ่น Pro นะคะเขาก็จะให้มาเป็น USB-C 3.2 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเรื่องของการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือว่า 5G เนี่ยก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วนะคะไม่มีปัญหาเลยค่ะ มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะนั่นก็คือการสรุปท้ายคลิปของเรานั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าที่ฟิวจะสรุปต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะว่าหลังจากที่เราได้ลองใช้มาจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นยังไงมันเหมาะกับใครนะคะหรือว่ามันตอบโจทย์ยังไงนะคะอันดับแรกเลยนะคะถ้าถามว่าชอบอะไรที่สุดใน X100 Series นะคะแน่นอนว่าทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นเรื่องของกล้องนั่นเอง คือเราสามารถเปลี่ยนจากคนธรรมดากลายเป็นคนที่ถ่ายรูปเป็นแบบมืออาชีพได้เลย บวกกับลูกเล่นต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ bokeh เบลอหลังต่างๆเนี่ยมันถือว่า มืออาชีพมือโปรจริงๆแล้วถ้าถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครนะคะฟิลรู้สึกว่าตัวรุ่น X100 นะคะหรือว่าตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาอาจจะเหมาะไปกับคนที่ไม่เน้นเรื่องเกมสักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะมีถ่ายรูปบ้างเน้นวิวทิวทัศน์หรือว่ามีถ่ายคนบ้างประปรายนะคะ X100 ธรรมดาถือว่าอยู่ตัวแล้วนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าให้แรมเริ่มต้นมาก็สูงนะแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างในเรื่องของการเก็บข้อมูลเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับตัวที่มีความจุน้อยสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครที่มีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะชอบโทรศัพท์ที่มันมีความจุแบตเตอรี่เนี่ยสูงมากๆนะคะใช้งานได้ยาวนานทั้งวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของกล้องนะคะระดับมือโปรมืออาชีพถ่ายรูปเยอะมากชอบเก็บโมเมนต์ต่างๆนะคะตัวโปรเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะดังนั้นนะคะใครที่รู้สึกว่าดูคลิปนี้แล้วตัวเองเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะคะก็ลองใช้คลิปนี้นะคะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็น X100 หรือว่า X100 Pro นะคะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะตั้งแต่พูดมาต้นคลิปจนยันจบคลิปเนี่ยเรื่องของกล้องก็ยังพูดได้ไม่หมดเลยค่ะต้องมีเวลาสัก2วันมานั่งดูคลิปเลยก็ว่าได้ค่ะดังนั้นนะคะใครที่กดติดตามช่องเราไว้นะคะครั้งหน้าเนี่ยแน่นอนว่าไม่แน่เราอาจจะพาไปเจาะลึกกันนะคะในเรื่องของกล้องตัว vivo X100 แล้วก็ X100 Pro นี้ก็เป็นได้ค่ะและสำหรับวันนี้ฟิลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ